วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชนะครั้งที่ 2 ส่งท้าย VNL 2023 สัปดาห์แรก หลังสู้กับเกาหลีใต้อย่างสนุกคว้าชัยสุดระทึก เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 1 นัดที่ 4 ที่ประเทศตุรกี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลก พบกับเกาหลีใต้อันดับ 25 ของโลก โดย 3 นัดแรก นักตบลูกยางสาวไทยชนะ 1 แพ้ 2 มี 4 คะแนน อยู่อันดับที่ 11 ส่วนโสมขาวอยู่อันดับสุดท้ายยังไม่มีคะแนน เซตแรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต้องเจอกับความเหนียวแน่นของเกาหลีใต้ แต่ยังอาศัยบอลที่หลากหลายกว่า ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซต 25-17 คะแนน เซตที่ 2 เกาหลีใต้เริ่มปรับเกมสู้กับนักตบลูกยางสาวไทยได้สูสีมากขึ้น ทำแต้มเบียดกันมาตลอดเซต และยืดยื้อจนต้องดวลกันถึงแต้มดิว ก่อนที่ทีมชาติไทยจะเบียดชนะเซตนี้ไปได้ 28-26 คะแนน เข้าสู่เซตที่ 3 ลูกเกมยังเป็นไปอย่างสนุกสูสีเหมือนเช่นเคย แต่นักตบลูกยางสาวไทยอาศัยความแน่นอนที่มีมาก เบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด 3-0 เซต 25-17 28-26 และ 25-21 คว้าชัยชนะครั้งที่ 2 จากทั้งหมด 4 เกม เก็บเพิ่มเป็น 7 คะแนน ส่งท้ายสัปดาห์แรกอย่างสวยงาม สู้กันต่อในสัปดาห์ที่ 2 จะแข่งขันที่ประเทศบราซิล วันที่ 13-18 มิถุนายนนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยจะพบกับเยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย และโครเอเชีย